สวัสดีค่ะพบกับช่องฟ้าใสลำพูชัว Official ค่ะ ตอนนี้น้องฟ้าฮอดหนังง่ายไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ บ้านนาดวงตำบลนาดวงอำเภอนาดวงจังหวัดเลยค่ะ มื้อนี้งานฟรีแล้วก็ซอแจ้งโครเลยค่ะ มื้อนี้ค่ะ ผู้ใดที่อยู่ใกล้กันมาให้กำลังใจหน้างานได้นะคะ พี่เตยเต้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
แม่บังมาน้อย
<laughs> ก็เป็นตาสร้างแต่
หลังห้านล่ะ มีแต่แนวเดียวแล้ว
เนี่ย
หลังห้านจะเสียว
เขาจะคุมแล้วตีบ่ได้บ่ได้เพิ่นกินหยังเลยน่ะ กินยาเตี่ยกินยาวะ
เฮ้ยคือตัวกระจีกรีแท้
มากระเป๋า
หมากระเป๋าของแท้มาเพิ่งมาหอดบ่แม่
เมากระป๋า ฮะ
ของจะมาหอดบ่
มาฮอดโดนเติมนั่งทั้งรถแป๊บนึงน่ะมาหั่น
โอ้ของจะลง
จ้า ถ้าอยู่บ่แดด
แม่ก็ใส่เด็กมากนะ
โอ้กับพานมาแล้วเนาะ
<laughs>
ลูกเอารถบ้านรถบ้านมาน้ำค่ะ ป้าไป
จ้า
ลูกเอารถบ้านมาน้ำลูก
เราว่าจังไหนอ่ะ
รถบัสจอดอยู่พุ่นแหล้วหนองบัว
เราว่าตอนนี้ฮอดน้องบัวรับแม่ ไม่ยันจ้า
ป้าสายกลางเต็นท์เองเลย
ใช้เต้นละที่เฮ็ดเองเฮ็ดเองบ่ซื้อยาง
พูนไปแบกลงมาพูน
ตอนรถกับท่านได้เปิดอยู่
ฟ้า ฟ้าใส่กลางเต้นเองเลย
ป้าสายกลางเต็นท์เองเลย
บรรยากาศ ดูอาหารการกิน วันนี้แกง
เฮ้ยหนังหนังหนัง
ไก่ใส่ฟักทองหรือว่าบักเออเป็นตาแซ่บตัวละ
ละเมอ แม่ละเมอ
ป้าตักไปไหน สามีไม่ได้หรอกเบาหวาน
<laughs>
อีหยังก่อพะน้อง
ฝากตักไปให้คุณสามีเบาหวานสิขึ้น ย่างเบิ่งทางไหนลูกทางหน้าวะ
หนังแฮ
พ่อ
แม่มันมีรถแห่
อืม โบยก็ได้ซับเนื้อทะเนอทางนี้ปกปกสวัสดีจ้า
ท่านี้คือเด็กปกปกแบบ
เอ อเบิ่งเบิ่งอาหาร
วีพูดแต่เสียบแท้
เออ
เออละ
แสดงว่าอันฟันบ่แข็งแรงมาได้พากันสับแม่แต่เขาสิซอยจุ
พ่อแต่แซ่บแท้เอื้อนละกินน้ำแน่
เอิ้นนะติ ว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ โอ้
มีนักขาย
พ่อข้างหน้ามีแนวขายไป
นั่น
มาแม่
บ่เอิดบ่อยาก เงินน่ะมีไหมเพราะว่าเงินมีเงินซื้อบ่ เพียบ
เมื่อนี้ใส่ชุดน่ารักมาพอ น่ารัก
<laughs> น่ารักมาทิมทะเล
ไปหายกคิดแต่แรกได้คิดแต่แรกอ่ะ
ไปเที่ยวไปเที่ยวใส่มา
มาตะบ้านจ้า
เราไม่ได้ไปเที่ยวเลย เราอยู่ที่เฮียน
เข้าไปสำรวจนะจ้ะงานหน้างานถึงหน้างานแล้ว
ถึงหน้างานแล้วนะคะทุก
โดมมันบ่นี่น้องฟ้า
มาปาดแม่เพิ่งศาสตร์
เพิ่นจองศาสตร์
บ่
มีการจองศาสตร์
บ่ตังยานเนาะมีคนเลย
<laughs>
คนของเจ้าศาสตร์แบบ
บรรยากาศหน้างานเด้อจ้า โอ้ยกว้างขวางได้ประมาณสองหมื่นคนเด้อจ้า
ก็คือทำ
<laughs> บ่ต้องย้านว่ามีหม้องนั่ง สามหมื่นว่าซั่นพ่อแล้วว่า
สามมือแล้ว
ร้านค้าก็หลายนะคะกำลัง
มันมาด้วยค่ะ
มันมานจ้า
ไปเทียบกันเลยเธอ ถ้ามันไปเทียบหลานน้ำแม่อะไรอยากกินอ่ะ
<laughs> หือ ของน้ำบ่
บ่รู้ว่าอยากกินยัง
บ่ไปของน้ำก่อนไปบ่ย่างทางวัดบ่ลูก
อุ้ยมันขึ้นขึ้นทายทั้งนั้นแล้วก็ทายลงมา
อืมเพิ่นรถไฟเพิ่นก็ขึ้นไปหาย่างหน้าหน้างานนี่ล่ะ ไปชมหน้างานก่อน
แม่หาได้สิแม่กดตรงนี้เด้อแม่หากดแม่กดตรงขาวๆนี้เด้อ
กดไทยแม่นบ่
แม่
มันก็บ่แปลกๆเนาะฟ้า
มันมาแปลกหรอมันทายแล้วไง
เต้
ทายยังไงมา มาเบิ่งนะพี่พ่อเฮ้ยนายอยากขี้นายอยากขี้อ่ะ
<laughs> อย่าขี่อย่าขี่อย่าขี่รถ
มาเพิ่งผู้ใดเขียนป้ายอีหยังไว้
ใส่ <laughs>
พ่อเขาเจ้าเขียนว่าอย่างเนี่ย
ฮะ
ฟ้าใสนางเอกฟ้าใส
ไอ้คนสวยสวัสดีจ้า คนสวยนะเนี่ย
อยู่ในเวทีนะจ้ะ
จ้า
อันนี้เจ๊เจ๊ขันนี่นี่ซื้อแล้วเจ๊ขันนี่
จ้
อันนี้อย่าง
เ
า
นี้
นั่นบ้านแม่อยู่นี่
ออ
แม่เบิ้งประจำตั้งแต่เมื่อเปิดวงมา
<laughs> จ้า
สารนั้น
นี่หน้าเวที
เดี๋ยวอะไรย่างไปไว้ฉัน
<laughs>
คุณพี่เจ๊ขันเนี่ยหูจักหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์บ่
แม่
เจ๊แวว
คนหน้ากลางเข้ามาได้นี่
เจ๊แววหน้ากลางร้านโอ
ร้านโอปอแปง
โอปองแปง <laughs> หน้ากลาง
ร้าน โอปองแปง
เออ
โอปองแปงอันนี้ไม่เองว่านี่หรือว่าร้อยเฮ็ดนี่
ไม่เอก
เขียนอะไรอันนี้แม่อันนั้นที่ยัง
พาตอนนี้พายาง
แม่แม่
ยางเมืองซื้อได้อจ้ะ <laughs> ซื้อจองศาสตร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า อันนี้ก่อน <laughs>
อันนี้ที่ยัง
ยังวะเมงและเมืองเลยล่ะ
ใครนั่ง
บ่ได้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 
อันนี้ทายไม่ได้
อันนี้
อันนี้ทายไม่ได้
อันนี้ถ้าได้อยู่เนี่ย
ใครนั่งดนตรี
ใครนั่งโดนตีเพลงบัวลอย
เพลงบัวลอย
อันนี้ไทยบ่ได้ไทยอันนี้ไทยบ่ได้
อันนี้ทายไม่ได้มัน
<laughs>
มันสูงเกินแล้วสูงเกิน
อันนี้ไทยบ่ได้เลยไทยบ่ได้เลย
ไปตีบหนูในเด้อนางตรงเนี้ย แล้วก็ยังไปตีบหนูนะฮันเด้อ เนี่ยนะคะมาค่ะ นี่คือค่าทัวร์
<laughs> เห็นเสือเห็นไปอันไทยว่าได้เลย
แทบช็อก ไม่เห็นไม่เห็นหรอแม่ได้อ่านหรอ
อืม
ไม่ได้อ่านหรอ
อ่าน <laughs> ไป <laughs> แทบช็อกเลยค่ะ
แม่ปากเราก็แตกค่ะ
เรียบบ่ท่าหาลิปมันท่าในลูก ลิปมันท่า <laughs> แทบช็อกคือกล้าเขียนติด <laughs>
มาด้วยจริงๆ
ให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ไร ใน คิดเอาว่าเพิ่นเขียนมาหยังเลยบ่กล้าทาย <laughs> หน้างานนะคะกว้าง เอ่อ กับข้าวกับปลาก็หลายนะคะกับข้าวกับน้ำแนวกินหลายคัก
แต่ว่าของกินไร
พู้นบักกว้างเด้อค่ะบ่ให้เบิ่งตัว ตัว ได้หลายหมื่นคนนะคะผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็มาเด้อจ้า
แม่จังนาทีแล้วอ่ะ
ใกล้แล้วอีกห้าหกวิ
เหรอ
เจ็ดนาทีกว่า
ไม่ได้ละผ่อนหนังงานละได้ละลง
ฮอดละฮอดแปดละ
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้นะคะ ตอนนี้น้องฝากอะผ่อนหลังงานไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้หาห้องน้ำค่ะแล้วก็จะซื้อเนื้อไปกินนะคะ รอชมคลิปต่อไปได้เลยนะคะ เพราะว่ารถบัสประทันมาหอดค่ะ ตอนนี้บ่มีหมูเลย เดี๋ยวเราจะไปขอเล่นหาพี่อ๋ำเลยนะคะ ถ้ารถบัสมาค่ะขอบคุณค่ะ